โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอาคิมเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้เรามีเกม จากมาเวลนะฮะเป็นเกม วินเจอร์นั่นเองนะครับผมนะ เป็นแบบ ต่อมันจะมีพวกเหล่าร้ายแล้วก็พวกฮีโร่นะครับ มาปะทะกันนั่นเองนะครับนะเกมนี้นะ ไม่รู้ว่ามีทานอนไหมนี่ครับ พวก นี้ก็ มันจะมีให้เราเล่นประมาณเยอะอยู่ฮะ แต่ว่าเล่นโหมดที่3นะครับ มันเป็นโหมดแบบ ต่อสู้ครับผมแบบ เลือกได้ไม่ใช่เลือกได้แบบ เลือกได้แหละว่าเราจะเอาตัวไหนนะฮะ ทำไมได้เป็นตัวลายวะเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผมนะนี่มัน พวกตัวนี้ยังไม่ปลดนะครับนะ เราต้อง เริ่มแรกเลยนะ ต่อสู้กับกัปตันอเมริกานะครับผมนะ นี่ครับ นะครับ ก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ ก็ต่อสู้เอาตัวนั่นแหละครับนะ เหมือนเกมทั่วไปนะนี่ครับ อย่างเลื่อนนะดูดินี่อย่างเลื่อนนะ นี่ครับอย่างเลื่อนเลย ยกรถได้อยู่นะ ยกตรงไหนวะ มาเลยกัปตัน โอ้เรายกรถตรงไหนวะมันยกได้อยู่นะ กัปตันเฮ้ยซ่าเหรอกัปตันนี่ นี่ไหนเฮ้ย นี่ครับ โอ้ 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 ต่อโอ้ไม่โดนว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ยกยังไงวะ รอแป๊บนึงดิโอ้โห จะยกรถให้ดูอ่ะ อันนี้สิ ก็ลื่นมากครับเกมนี้ก็ นะ นี่ มันรวมพวกเหล่าฮีโร่เหล่า ผู้ร้ายนะตัวร้ายนะ มันใช้พวกพลังอ่ะอุ้ยนี่ โดนพ่วงแม่งเลยครับ อุ้ยพลังสายฟ้า เรายกรถยังไงวะ ยกยังไงวะโอ้นี่ไง หรือเปล่า ไม่ใช่ มันยกได้อยู่นะผมอยากยกรถหน่อย โอ้พลังสายฟ้า มา นี่ เฮ้ยเพียงได้ผมเพียงได้นะครับ โอ้นี่จับเครื่องครับผมจับเครื่อง แม่งโคตรเกรียนนะ คือถ้าเราผ่านตัวนี้มันก็จะปลดล็อกตัวแบบ ให้เราต่อสู้ครับผมถ้าเราผ่านตัวกัปตัน อเมริกาตัวนี้ครับผมนะ ก็ต่อสู้ไปเรื่อยเพราะว่าผมไม่มี save มาให้นะครับนะนี่ก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆครับจนชนะครับผมมันจะปลดตัวให้เราแบบไปต่อสู้กับตัวอื่นด้วยนะโอเค ก็ไปดูวิธีลงได้นะครับนะก็ลื่นนะครับผมเกมนี้เล่นได้ทุกเครื่องแน่นอนนะครับผมนะโอเคไปดูเลยวิธีการลงนะครับ มันแน่นอนครับเกมนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมนะ โอเคนะครับมาดูวิธีลงก็อย่างง่ายครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะให้แอป ppsspp นะไว้เป็นแอปนี้มันเป็นแอปสำหรับบังคับนะครับแล้วก็ แอป ZARC ดาวน์โหลดใน Play Store ครับผมเป็นแอปแตกไฟล์นะครับนะพิมพ์ไปเลย ZARC ก็จะเจอครับผมนี่ แล้วก็ผมจะให้ไฟล์มันจะเป็น2ตัวครับเป็น.cso แล้วก็เป็นไฟล์ zip ครับรวมๆประมาณ300นะทั้ง2ไฟล์300รวมๆ300 MB นะ ก็กดไปดาวน์โหลดเสร็จก็กดไปครับผมนี่ กดไปในแอป ZARC ครับผมแล้วก็หาคำว่า Mega นะถ้าผมจะให้ลิงก์เป็นไฟล์ Mega นี่เห็นไหม เห็นไหม Mega นี่ MEG นะครับ Mega แล้วก็ Mega ดาวน์โหลดครับนี่มันจะเป็นไฟล์นี้2ตัวนี้ครับผมจะให้ไว้นะฮะตัวหนึ่ง100 MB ตัวหนึ่ง300ฮะรวมกันเป็น400นั่นแหละครับนะ <laughs> แล้วก็ให้ทำการแบบ โหลดมาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ มันจะได้2ตัวนี้ไม่ต้องไปแตกไฟล์อะไรมันให้ยุ่งยากครับผม ก็ให้มันอยู่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เข้า PPSSPP ครับผมโคตรง่ายเลยนะไม่ต้องแตกไฟล์ผม นะ นี่แล้วก็มันแต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมนี่ แล้วก็ให้เราเข้าเลื่อนมาครับ หาคำว่า Mega เห็นไหมนี่ MEG Mega แล้วก็ Mega ดาวน์โหลดก็จะเจอเกมละนี่ ไอคอนเกมก็เล่นได้ครับผมตามปกติลื่นๆเลยเล่นได้ทุกเครื่องครับผมไม่หลุดไม่อะไรเลยนะโอเค เราก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมโอเคบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ